เอาแล้วก็กราบสวัสดีผู้ชมด้วยเลยพี่วันนี้เกม The Box วันนี้แบบ Outside the Bedroom นะผู้ชมนะใช่ป่าวะใช่ป่าวะ
ใช่ใช่แหละ
โอเค ซึ่งวันนี้เราก็ได้จะมีคนเล่นมาด้วยแล้วผู้ชมนะไม่พูดว่าแขกรับเชิญพิเศษเพราะมันสุภาพเกินไปมันสุภาพเกินไป มันสุภาพเกินไป
หนึ่ง player สอง player สาม player
เฮ้ยมึงเงียบๆกันดิกูเปิดคลิปอยู่
เอ้สาม player
กูเปิดคลิปอยู่ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมผีด้วย3คนนะผู้ชมนะซึ่งอันนี้ก็อมองอุ่นแล้วก็ผู้กล้าโลอยู่ตรงนู้นผู้ชมนะ
หนึ่งสองสาม
ซึ่ง
ฮัลโหลมาแล้วครับ
รอเสื้อชมพูครับเนี่ยเขาเสื้อชมพู
ที่แย่งกันพูดหาโปหาหมี่คิมบอกกูฟังไม่ทันคนดูว่าฟังไม่ทันช่างไม่ได้ผู้ชมนะถ้าไม่เป็นการเสียเวลาไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าเป็นเมผีนะผู้ชมนะโอเคไปเริ่มเล่นกันดีกว่า
เฮ้ย สามคนเลยสามคน pro player ไปเลย
ของ นี่
เราไม่เล่น
เฮ้ยมีคนมาเล่นด้วยมีคนมาเล่นด้วยดูหัวเขาดิ
เขาเป็นแขกรับเชิญพิเศษพิเศษพิเศษใส่ไข่
พิเศษใส่ไข่พิเศษใส่ไข่จริงด้วยแล้วฝนแม่งก็ตกหนัก
ไหน
พิเศษพิเศษ
ชิบหายแต่
พิเศษ
พิเศษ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 
ไก่พิเศษเนื้อ
ชื่อว่าอะไรดี
พิเศษแต่มึงไม่ใช่คนพิเศษสำหรับเขาเชื่องูเว้ย
ชื่อ
มึงก็เป็นได้ที่พี่น้องเลยสัตว์
ว่าอะไร
กูไม่มีแฟนในหมายึดแม่
พี่ก็ปี้
กูไม่คิดจะจีบใครเลย กูจีบมึงอุ่นไหม
แล้วหุ่นกู
ไทเกเร
เกเรคันเฮ้ย
อิสระ
นี่มันห้องนอนเรานี่หว่า
เฮ้ย
ห้องนอนเรานี่หว่าตอนนี้เราก็เข้ามาในแมป
นี่ไงเขาบอกให้ outside the
เรียบร้อย
ในห้องนอน
bedroom
เฮ้ยมีตุ๊กตาชิก้าตรงนี้เดี๋ยวดูอ่ะดูแยกกันหาแยก
ห้องนอนห้องนอน เลย
ย้ายกันหา
This game content
แยกย้ายกันหาอันนี้เป็นตู้แอบอันนี้น่าจะเป็นตู้แอบ outside the bedroom เดี๋ยวนะ
ตู้แอบมึงก็ไปทางเดียวตู้แอบ
นี่บ้านใครเนี่ยมันมึงมาดูนี่มันบ้านใครวะเนี่ยบ้านใครเขาออกแบบบ้านแบบนี้วะ
ท่าน
บ้านใครไม่ออกแบบบ้านแบบ
โอ้สวย
ไม่รู้เลยไปเลยไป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 
นี้วะ ไปกูขอกดวิ่งก่อน
สวยมาก ออกแบบได้ดีมากครับท่านผู้ชม
สถาปนิกยังต้อง
มาแล้ว
ทีนี่มันจะเป็นอะไร
สถาปนิกเจอบ้านแบบนี้แม่งร้องไห้แน่นอนชัว
นี่แหละ โอ้
เลยหัวรถ
ร้องไห้แน่ๆ
เออร้องไห้แน่ๆ
อุ้ย
ไม่ร้องไห้ดิแปลก
อะไรเนี่ย ขอเขาวงกต
ถ้าใคร
เขากด
ซ้ายหรือขวา
ผีอะไร
ไปแยกย้ายกันหาแยกย้ายกันหาแยกย้ายกันหาเดี๋ยวกูเข้าเดี๋ยวกูไปทางขวานะ
เดี๋ยวกูไปทางขวาละ
เดี๋ยวไปทางซ้าย
ไปทางซ้ายเลย
แม่งไม่เกินเชี่ยอะไรก่อนเหรอแม่งมาไม่เจอผีเลย
เดี๋ยว
แม่งมาไม่เจอผีเลยอ้าวไปเจอกันเลยชิดิไปเจอกันได้ไงวะโอ้ ทางตัน
ว่าทางต้านเหรอทางขวามาทะลุกันเว้ย
ทางตัน
อ๋อ
กูก็เลยมาเจอไอ้มงกุฎ
ใครตายตรงนี้วะใครตายตรงนี้วะเฮ้ยใครตายตรงนี้วะ กูว่าแม่งต้องเจอผีแน่นอน
เรา เจอสิ
เจอเหรอ
เต็มเลยเนี่ยนายยิบ
แม่งไฟไม่อยู่ทั่วแมปไปเนี่ยไฟไม่อยู่ทั่วแมปไปเนี่ย
เราต้องตามไฟไปเว้ยเราต้องตามไฟไป
ไฟไม่อยู่ทั่วแมป
ว้าว
ผีอีโมผีอีโม
คุณหนีเลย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 
ผีอีโม
หนีเลยไม่รู้เหมือนกัน
ก็ตั้งตัวไม่ได้วะตั้งตัวไม่ได้
ว่าจะเป็น FC มึงก็ได้เปล่าคนนั้นอะ
เออ FC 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 ก็ไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้มั้ง
FC คนน้อย
FC ก็ไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้มั้ง
คน
มายึดใหม่เอ้ย
เจอหาอะไรไม่รู้เจอประตู
เจอแล้ววะ เว้ยเข้าไปเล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 ยเผื่อจะว้าไปทั้งหมด
เอาเลยเอาเลย
เผื่อจะ
คือจะว่าไปทั้งหมด
เออเข้าไปเลย
ไปทางไหนวะมงกุฎ
เมื่อกี้มันไปทางนู่นน่ะเมื่อกี้มันน่าจะไปทางเนี้ย
มั่ว
มั่ว <laughs> อุดเข้าไปยัง
อะไร อ่ะ
เข้าไปยัง เอามังอุดเข้าไปยัง
มงกุฎยังไม่เข้าไป
รีบๆเข้าไปดิหมายิดไม่เอ้ย
ประตู
เข้าไป
ตรงนี้มีอะไรวะ
เข้าไป
มีกุญแจมันก็ หาอะไรไม่รู้
เปิดประตูอ่ะแค่เอามือเปิดประตูเปิดไม่ได้เหรอ
อืม ผีอีโมหี
แต่คนละคำอ่ะ
ฮะคนละคำ
มันไม่ใช่คำว่าเปิดอ่ะ
อีโม
ภาษาไทยวันละคำ
เขียนว่า
โดยแม่งตายต่อหน้าต่อตากูเลย
นะแค่แปลภาษาตอนนี้
เอ้ยมึงยังไม่ได้กูจะฟังมาอุดพูด พูดว่าไงวะ
มึงแคปรูปออกมาในดิสเลยดิ
เออแคปรูปมาเลยหมายิดไม่เอ้ย
เดี๋ยวกูไปให้ Google Translate ก็ได้นะ
กูก็ทางสุดเลย ไม่ต้อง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 
กูจะทำเลย
กูวิ่งมาไกลมากกูวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งจากภาคใต้สู่ภาคบน
ทางออกก่อน
เฮ้ยกูเจอประตูแล้วกูเข้าประตูมาแล้ว
อย่าทำตาดี
กูเข้าประตูมาแล้วกูเข้าประตูมาแล้ว
นี่ไม่เจอตา
กูเข้าประตูมาแล้วกูเจอห้องแดงกูเจอห้องโถงทางแดง อันนี้คือโถงทางแดงวะใช่ Exit exit S S main room S S main room The room is right the shore the rock high
อันละคำ
ต้องการ key มันต้องการ key โดน ต้องการ key เราต้องการ key ต้องหา key ก่อนต้องหา key ก่อน หา key ต้องหา key ก่อน
หาที่อะ
ทางหาอะไรไม่รู้
ต้องหา key ต้องหากุญแจก่อนอะ โอ้ก็ตกใจหมด
เอ้า
เหี้ยอะไรไม่รู้
มานี่มานี่มานี่
เหี้ยมึงมาได้ไงเนี่ย
มานี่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 ทางออกทางออกมานี่มานี่มานี่
อืม
มานี่ ทางนี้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 
ตายมันจะไปกลับจุดเริ่มต้นเลยเว้ย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้แล้วทางไหนวะกูลืมแล้วกูลืมแล้วทางไหนวะ
ชิบหายแล้วบอย
เอ้า ทางไหนวะ เอ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้
วนกลับบ้านว่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้เนี่ย
อ๋อประตูนี่เหรอ โอ้
ทางหาแม่เลย
มึงต้องหาขวานหรือชะแลงอีกแล้วเหรอ
เออแม่งไงกูเจอหรือมืดไปได้วะมืดไม่ได้วะมืดไม่ได้
โอ้ไม่ได้ ไม่ได้มันต้องเข้าไปประตูแดงก่อนหรือเปล่า
มันเข้าไปแล้วมันต้องการคีย์ เราเข้าไปอีกรอบไหมเราเข้าไปอีกรอบ เฮ้ยกูเจอเช่นนั้นแล้วกูเจออมองอุ่นแล้ว
ไง
เมื่อกี้กูเข้าไปทำไมกูไม่เจอมันวะเฮ้ยมันอาจจะเป็นพรรคพวกของผีตัวนั้นก็ได้มั้งดูกระทืบมันไหม มันอาจจะเป็นสายให้ผีตัวนั้นก็ได้มั้ง
เออว่ะ
เนี่ย
เฮ้ยมงกุฎมึงเป็นสายเหรอ
ตรงไอ้รูเว้นเนี่ย ในรูเนี่ย
ฮะ
เฮ้ย
ไหนวะ
รูเนี่ย
เฮ้ยลงไปได้ว่ะรูนี่ลงไปได้
อยู่ในรู
ไหนวะเฮ้ยเอาลงไปได้มึงก็ไม่บอกกูละ
อี อี ใต้น้ำมีอะไรมึงดูด้วยบอย
แม่น้ำมีปลา
ตา
มีปลาไอ้เหี้ย มีปลาไอ้เหี้ยลูกตา
กูยังไม่ตายกูตกใจกูว่าแม่น้ำมีปลามีปลาเต็มไปหมดเลยมึงดูดิมีแม่น้ำมีปลาเต็มไปหมดเลย แม่น้ำมี
แต่ทางขึ้นอ่ะ
ขึ้นไปข้างบนกัน
ขึ้นอยู่คนดูอาจจะเมาหัวนิดนึงครับชมนะแต่มันไม่เมาเท่าเหล้าหรอกชมเชื่อผม
ตอนนี้เมาสุดละ
เอ้ยอันนี้เหมือนจะเป็นห้องโบสถ์นี่
เฮ้ยทำไมกูขึ้นไปไม่ได้เนี่ย
แล้วทำไม กูอยากเห็นหน้าวิศวกรที่สร้างที่นี่มาไหวใช่ไหมมึงมันใช้สถาปนิกเปล่าวะ มันใช้สถาปนิกบ้างเปล่าวะ
มันไปทำอะไรวะ
เอาก็มันก็ไปปลดล็อกตรงนั้นไงปลดล็อกตรงนู้นน่ะ
แล้วตรงนี้อ่ะ
ห้องปลดล็อกประตูอ่ะ
ไม่ได้
มันปลดล็อกไม่ได้ตรงเนี้ยตรงที่เราขึ้นมาเนี่ยปลดล็อกไม่ได้
ไม่ได้อันนี้ปลดล็อกไม่ได้
เป็นไม่ได้เหรอ
The room is a little off. I should look for something. เอ้ยกูอ่านไม่ทัน
เหมือนจะมี something เอ้ย
มันต้องไปทางไหนวะตรงนี้มันก็มี
เอ้ยมึงเอากุญแจงัดดิมึงเอากุญแจงัดดิงัดได้ไหม
งัดไม่ได้กุญแจงัดไม่ได้กุญแจกระจอก
ไม่ได้ กุญแจกระจอกไปกระจอกไปหาทางอื่นกันหาทางอื่นน่าจะมีทางอื่น น่าจะมีทางอื่นน่าจะมีทางอื่น แยกๆกันหาทาง
มึงออกมาแบบนี้มึงไม่กลัวตายใช่ไหม
ฮะกูไม่กลัวแถวนี้มันไม่มีผี
ใครวะ
แล้วผีไม่หายไปไหนวะ
ผีมันไล่เพื่อนอีกคนอยู่
เดี๋ยวดูก่อนเพื่อนเป็น
เอาเพื่อนอีกคนตายแล้วเพื่อนอีกคนหายไปแล้ว
ออกไปแล้ว เพื่อนอีกคนโดนเพื่อนอีกคนโดนดูสู่วิญญาณไปแล้วเพื่อนอีกคนโดนสู่วิญญาณไปแล้ว
ออกแล้ว Identify of เนี่ย เฮ้ยไอ้ควายถือกุญแจหาพ่อเถอะ
ฮะ
มึงไม่ต้องถือกุญแจแล้วมาเปิดประตูได้เลย
โอ้ย แล้วมันทางไหนวะ
นี่ไงมันเปิดประตูได้
ทางไหนวะ
ห้อง
ทางไหนวะ
เดี๋ยวกูไปยืนรอหน้าประตู
ว้า กูเจอผีโม
เดี๋ยวกูไปยืนรอหน้าประตู
มันเสียได้ไหมมันเสียได้ไหมมันเสียได้ไหม
เป็นไม่ได้
โอ้ยแล้วกูต้องกลับไปเจอผีโมใช่ไหม
มันต้องมีสิ่งตำซัมติง
ติ๊กตำติ๊กตำตำตำ
อุ้ยดีโมมาหน้ากู
ผีโมผีโมอยู่แถวนั้นแหละผีโมอยู่แถวนั้นโอเคไม่น่าเป็นห่วงแล้วทางไปไหนวะกูอยู่ไหนวะ
ไหนมึงบอกว่าไม่มีผีไงสัส
ก็ไม่นึกว่ามันมาแล้วไงนึกว่าเพื่อนรออยู่ เด็กเนี่ย
เพื่อนมันหายไปแล้ว
กู save ได้ไหม
โอ้ยพวกมึงมาอย่างเนี้ยกูแดกแฮมเบอร์เกอร์รอนะสัตว์ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
กินเลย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 กูว่ากูต้องไปอีกนานกูว่ากูต้องเดินกูว่ากูต้องขายผีโมยนานกูต้องขายวิญญาณกูต้องขายวิญญาณมันอีกสักล้านรอบอะ
โอเค โอเคแฮมเบอร์เกอร์น่าแดกมากเลยเฮ้ยอีโมพาหน้ากู แฮมเบอร์เกอร์ยังน่ากินเลย
ครับพี่
นี่แฮมเบอร์เกอร์ไม่กินป่ะบอย
ฮะ ไม่กิน
เย็ดเคโคตรเฟี้ยวบอยแฮมเบอร์เกอร์ไก่
ไม่มีตังค์
กูกินแฮมเบอร์เกอร์ไปเมื่อวานนี้
โอ้ยนี่ขี้อวดสัตว์กูแดกข้าวแล้วกูแดกข้าวเช้ากู
เอา เมื่อกี้ถ้ากูบอกกินแฮมเบอร์เกอร์น่าจะโดนไว้กูนะ
กูขี้อวดเหมือนกันอะไรมึงอะ
วิธี
กูหิวข้าวกูถึงแดกกูไม่หิวไม่แดก
ฮะ กูต้านทานดี
ทำมันที่
กูต้านทานดีท้องกูอะ ท้องกูกินร่างกายเป็นอาหาร
หืม
โง่
แล้วกูจะไปไงวะผีแม่งดักอย่างเงี้ยแล้วห้องไม่แคบชิบหายไม่น่าเลยปล่อยอย่างที่ไหนใครเป็นคนสร้างกูจะฆ่ามึง
เราบอกได้
สักดีวิตสุก้าเหรอ กูไปได้กูจะขายวิญญาณกูจะขายวิญญาณตั้งสักล้านรอบกูจะไปได้อะกูต้องขายวิญญาณ5 ล้านรอบเนี่ยกูจะไปได้ไม่ได้อะฮะกูถ่ายผีโมกูจะไปสักล้านรอบใช่ไหมกูถึงจะผ่านมึงได้
โอ้
แฮมเบอร์เกอร์
ชอบหลงทางเดิมตลอดวะ
ไอ้เหี้ยไม่ได้ยินกูพูดเลย
แฮมเบอร์เกอร์
ข้าประจำเลย
แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์
ไอ้พวกมึงไป
ไปเลย
แล้วแม่งมาพึ่งเลี้ยวตอนที่กูออกไปแล้วรู้ปุ๊บกูโดนฆ่าเลยมึงเป็นสายผีเปล่ากูถามไปแหละมึงเป็นสายผีเปล่า
เออแล้วมึงจะเป็นสายผีมึงก็ไม่รู้หรอกว่ากูหาไม่เจออยู่
หาไม่เจอเออใช่หาไม่เจอแต่สักวันเนี่ยกูจะ
เฮ้ยห้องนี้เว้ยห้องนี้มันเป็นทางแบบยาวๆแล้วก็แบบต้องคลานเข้าไป
ไอ้กูอาจจะเจอทางออกกูอาจจะเจอทางออกกูอาจจะเจอทางออกของชีวิตกูอาจจะเจอทางออกของชีวิตกูต้องเจอแหละกูต้องเจอประตูกูเจอประตูแล้วเชี่ยงูไอ้มองอุดไอ้มองอุดหลงทางไปตายหาตายหูไม่ได้มองอุด
เออเร็ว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 รีบเข้ามารีบเข้ามาบอย
เข้ามาแล้วเข้ามา
กูลองอ่าน object ดูแล้วมันให้เราหาค้อนแล้วไปทุบกำแพง
อ๋อ
กูเริ่มหลงทางละ
ขอไปทุบกระแพง
ได้เนี่ย
ที่มันดักหน้ากู
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
เออลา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 อยากเจอพี่จัง
เข้าไปเลยตัวล่างตีให้กูเข้าไป
อยากเจอผีอ้าว
ไม่ได้วะ ไม่มันดักหน้าแบบ
เฮ้ยนี่ไง save แล้ว
เออ save แล้ว save แล้ว save แล้วลองรีซิลองรีซิ
ลองรีดิลองรีดิ
ดีก่อนดีก่อน เชี่ยไม่เห็น save เลย
ไม่ต้องมาก่อนไม่ต้องมาก่อนไม่ต้องมาก่อน กูวิ่งอยู่กูวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งแยกย้ายกันหาแยกย้ายกันหาผู้กล้าใช่ไหม
ผีมันมาจากทางขวางั้นกูก็ไปทางขวาแล้วกัน
อยากได้หากูหน่อย
ผีมันชอบอยู่ตอน
มันบอกให้เราหาค้อนเว้ย
กูเจอ
เฮ้ย
แล้วมันคือกำแพง
มันมีท่อด้วยนะ
กูก็เห็นท่อเหมือนกันกูเห็นท่อเหมือนกัน
มันมุดเข้าไปในท่อได้ด้วย
ทำไมท่อไม่เล็กแต่ว่าแล้วท่อไม่โคตรเล็กอ่ะแล้วทำไมเราเข้าไปได้ไงวะ ท่อไม่โคตรเล็กอ่ะ
เราต้องมุด
อ๋อมันออกมาอีกช่องทางนึงมาออกมาอีกช่องทางนึงมันเอาไว้หลบผี เอาไว้หลบผี ตัวเชี่ยมันมีผีมากกว่าหนึ่งตัวมีผีมากกว่าหนึ่งตัว กูรอด มีผีมากกว่าหนึ่งตัวมองอุดนายจะรอดเองเอ้ยกูเจอขวานแล้ว
หืม
ไม่มันไม่ใช่ขวานดิมันคือค้อนมันคือค้อนมันคือ hammer
เอามงกุฎมาแล้ว เอามงกุฎมาแล้วเอามง
ไม่หลอด
ลอง มาที่สุดขอบดิมันลองมาที่สุดขอบ
ไม่หลอด
map ของอันนั้นแล้วก็เลี้ยวขวานมันจะเจอท่ออันหนึ่งเจอท่อตรงกลางอันหนึ่งมันจะเจอขวานเลย จะเจอค้อนเลยมันไม่ใช่ขวาน
อืม
เฮ้ยกูเจอทางออกกูเจอทางออกกูน่าจะรอดกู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 รอดอย่ามาหลอกกูตอนนี้เด้ออย่ามาหลอกกูตอนนี้ถ้ามึงมาหลอกกูตอนนี้กูออกเกมไหม
เลือด
โอเคกูมาแล้ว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 กลับมาทางเดิมกลับมาทางเดิมกูมาแล้วกูได้ขอละมึงไม่ต้องเหนื่อยหรอกมึงไม่ต้องเหนื่อยพวกโง่ ไปไปกูได้ขอละ reset มาเลยแล้วเปล่าอย่าเพิ่ง reset เด้ออย่าเพิ่ง reset เดี๋ยวดูก่อนว่าค้อนนี้มันใช้ได้เปล่า โอเคใช้ได้ใช้ได้ reset มาเลย
ใช่เลย
reset มาเลย reset มาเลย ไม่ใช้ได้
อือฮะ
ได้เลยเหรอ
reset เลย
แล้วนึงนะอุ้ย
ใช้ได้แล้ว
เช็คข้อ
เฮ้ยกูเจอแมคคุยป่ะเฮ้ยตี 1:11ไม่ใช่อันนี้มันไม่ใช่ที่บอกเวลานี่หว่า ฮะเดี๋ยวก่อนนะ มึงอบเวลา11 นาทีมึงอบ11 นาทีเลยเหรอ มึงอบมันอบ 11 นาทีเลยอะ
โอ้ 11 นาทีนานเกิน
11 นาที
เราไปห้องแดงแล้วเพื่อผ่านด่านต่อไปดีกว่ากูว่าครูต้องตัด part อยู่แต่เพียงเท่านี้แหละแล้วก็เราต้องตัด part แต่เพียงเท่านี้แล้วชมนะก็ไม่มีอะไรมากก็ไม่มีอะไรจะปิดคลิปหรอกว่าบ๊ายบายจบ